ครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาชม วิถีชีวิตนะครับของ คุณพ่อสมหมายนะครับซึ่งเพิ่นมีอาชีพเลี้ยงฮวกเลี้ยงกบนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับเดี๋ยวเนื้อหาสาระเป็นแบบใดนะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันครับพ่อแม่พี่น้องครับไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยพ่อ
พอสมหมายเขาแก้ว
พ่อสมหมายเขาแก้วนะครับ อยู่บ้านใดครับนี่
อยู่บ้านน้องโกแต่ว่ามาเฮ็ดหน้าอยู่บ้านแห่
อ๋ออยู่บ้านน้องโกมาเฮ็ดงานอยู่บ้านแห่
มาเฮ็ด
ครับตำบลหยังครับนี่ตำบลหยัง
ตำบลคำขวาง
ตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบ
อำเภอวาริน
ครับจังหวัดอุบลนะครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับกับ พ่อใหญ่เพิ่นนะครับกับเฒ่าพ่อคือเพิ่นได้มีการ เลี้ยงฮวกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเลี้ยงฮวกนะครับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงฮวกกับพ่อเพิ่นนะครับมื้อนี้พ่อก็สิให้คำแนะนำเนาะให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่ามีวิธีเฮ็ดจังไดแน่นะครับเบื้องต้นนะครับ
การเลี้ยงการหยังก็สิบอกวิธีเลี้ยงวิธีเฮารักษามัน
ครับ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  ครับเริ่มต้นเลี้ยงได้จังไดครับพ่อ
เลี้ยงเฮาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
ครับ
แล้วเขากับ มาพอเอาหวกวัน
ครับ
เขาขายหวกบ่ได้ขายโตกบ
อ๋อขายหวกนะครับบ่ได้ขายโตกบนะครับ ตัวเฮาเห็นอยู่นี่เป็นพ่อแม่พันธุ์บ่พ่อ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับคือคาดไว้เนาะ
คาดไว้ปีต่อมา
อ๋อ
ปีที่มานี่ล่ะม่วนมันสมกันบ่ทันใดม่วน
ครับ อ๋อคือคาดไว้เป็นปีหน้าเนาะ
ครับเป็นปีหน้า
เป็นปีหน้านะครับตัวนี้คือสมกันบ่ทันใด
มีนา มกรากุมภาก็สมได้ล่ะ
อ๋อกุมภาปีหน้าก็เริ่มสมได้แล้ว
เริ่มสมได้
ครับ
กุมภาปีหน้า
ครับ ตัวนี้อันนี้จักปีครับนี่กบเฮาอยู่ในบ่อนี่
มัน5 เดือน
โอ้5 เดือน
ครับ
5 เดือน
สมว่ามันถึงได้สมเดือนเมษา
สมเดือนเมษาวังหันเนาะ
ครับเมษานี่สมเอาเป็นพอหวยเป็นพอพันธุ์งวดแรกเลยนะไว้เป็นพอพันธุ์
อ๋อครับครับอยู่นี่นี่ประมาณราวๆจักโตครับพ่อ
กบ2,000 กว่าโต
อ๋อ2,000 กว่า
2,000 กว่าโต
ครับครับบัดนี้พ่อมันใหญ่ปุ๊บเฮาก็เริ่มเอาไปสมเนาะ
แยก
แยกก่อน
ต้องคัดออกตัวผู้ไว้คอกหนึงตัวแม่ไว้คอกหนึง
อ๋อครับ
บ่ได้ร่วมกัน
ครับครับวิเฮาฮู้ได้จังไดครับพ่อตัวใดตัวแม่ตัวผู้
มันสิข้างตัวแม่นี่มันสิข้างไล่ตัวผู้ที่มีจำอยู่อันบางอัน
อ๋อ ตัวแม่สังเกตเบิ่งตัวแม่มันสีข้างมันสีลายๆพ่อเพิ่นว่า
ข้างสีลาย
ครับ
มันตัวผู้มันสิ มันสิมีจ้ำเวลามันฮ้องมันสิไปหุ่งลมมันออกอะนะ
อ๋อให้สังเกตเอาหม้องหัน
ครับ
ครับ
จุดมันเป็นจุดดำๆสองจุดอยู่ใต้ข้างมัน
ครับ แล้วก็ขนาดนำเนาะ ขนาดไซส์แม่นบ่
ครับ
ตัวผู้สิน้อยกว่าตัวแม่
ตัวผู้น้อยกว่าตัวแม่เนี่ยตัวผู้เห็นบ่มันกอดแอวตัวแม่อยู่
ครับครับมันโค้มกันอยู่เนาะ
ครับมันโค้มกันอยู่
เนี่ยคันโค้มกันแบบนี้มันสิบ่ออกลูกบ่พ่อ
ออกมันก็ออกอยู่ในที่
ออกอยู่แต่ว่ามันก็เฮาก็บ่ได้คัดแยกเนาะ
ก็บ่ได้แยกเพราะว่ามัน แยกบ่ได้
อ๋อเพราะว่าตัวนี้มันยังบ่
มันบ่หลายนะก็สิแยกบ่ได้
ครับมันบ่ทันได้สมบูรณ์แรงเนาะ
มันบ่ทันหลาย
บ่ทันได้ขนาด
จังซี่มันก็โค้มกันอยู่นี่มันก็โค้มกันพร้อมสิออกนะมัน
แบบนี้นะครับแต่ว่าโคมสิออกเฮาก็บ่ได้
บ่มันก็อยู่ในนี่ละมันก็ คันเป็นโตฮวกก็อยู่ในนี่แหละ
อ๋อครับ
มันก็เฮาก็บ่ได้อันเอาออก
บ่ได้เอาออกครับครับ
ครับ
เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิ่ง บ่อพ่อแม่พันธุ์เนาะที่เพิ่นคัดไว้นะครับแล้วก็ ไปเบิ่งบ่อฮวกเพิ่นต่อไปครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็ได้เฮ็ดบ่ออยู่ เป็นบ่อปูนเนาะ เป็นบ่อปูนขึ้นมานะครับ นี่บ่อหยังครับพ่อ
บ่อตัวผู้ตัวนี้
บ่อตัวผู้นะครับ
บัดนี้ตัวนี้บ่อตัวแม่
ตัวนี้เป็นบ่อตัวแม่นะครับ
บ่อแม่แล้วเฮาก็เวลาเฮาสิสมเฮาก็จับเข้าสมบ่อใหญ่นั่นบัดนี้
ครับ
จับเข้าสมบ่อใหญ่
อ๋อ
เวลาเฮาสมเฮาก็คืนหนึ่งเฮาก็ยามมื้อเช้าเฮาก็แยกออกตัวผู้ก็ไว้ตัวนั้นตัวแม่ก็ไว้
อ๋อคือให้มันอยู่นำกันคืนหนึ่ง
ให้น้ำอยู่นำกันคืนหนึ่งโค้มกันมันออก
ครับครับ เป็นบ่อใหญ่นั่นบ่ครับบ่อฮวกกันบ่ครับ
บ่อฮวกน่ะตัวนั้นเป็นบ่อสม
อ๋อบ่อสมนะครับ
ตัวนี้บ่อตัวแม่
ตัวนี้บ่อตัวแม่นะครับคันมันไข่เหี่ยแบบนี้เด้อครับพ่อเฮ็ดจั่งใด
ปล่อยถิ่มซื่อๆที่มันบ่มีออกเด้นี่
อ๋อมัน
มันบ่มีตัวผู้
คือมันไข่
มันตัวผู้มันบ่มีได้สมพันธุ์กันนะบ่ได้กอดกัน
อ๋อบ่ได้กอดกันนะครับ
บ่ได้กอดกัน
บ่ได้สมพันธุ์กันนะครับมันก็เลย
บ่ได้สมพันธุ์กันมีแต่ปล่อยถิ่มนะครับ
เป็นไข่เหี่ยเนาะเขาเอิ้นไข่เหี่ยครับ
ครับเป็นไข่เหี่ย
ไข่ฟอนะครับไข่ซื่อๆนะครับ
ไข่ซื่อๆไข่เป็นไข่ขาว
ครับ เป็นไข่ขาวนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบ่อฮวกนำกันกับเพิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อหยังครับนี่
บ่สมตัวนี้
บ่อสมนะครับ
เอาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มาร่วมกัน
อ๋อ
คืนหนึ่งยามมื้อเช้าเราก็จับออก
ครับตัวนี้มันได้จักมื้อละครับนี่เห็นฮวกน้อยๆเนี่ย
อีก4 มื้อ
4 มื้อเริ่มให้อาหารบ่ ได้ให้อาหาร
สองมื้อให้อาหาร
ให้มันเกิด2 มื้อเราจั่งให้อาหาร
ครับ
ครับ
2-3 มื้อให้อาหาร
อ๋อเกิด2-3 มื้อจั่ง
ให้อาหารแล้วก็เอาอาหารอันเม็ดนั่นล่ะแต่ว่าเรา แช่น้ำเอาไข่ใส่น้ำนะให้มัน
อ๋อ
บำรุงไข่บำรุงอันโตฮวก
ครับ อาหารแต่ว่าเราผสมไข่เนาะผสมไข่ให้มันกิน
ครับเอาไข่ ใส่น้ำแล้วก็มาบี้บี้บี้ให้มันละ แหลกๆเอาลงให้มันกิน
ครับ นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องนี่คือบ่อฮวกนะครับได้4 มื้อนะครับแต่ว่า4 มื้อเราก็ อาจจะบ่ทันเห็นปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มัน5-6 มื้อ5 มื้อ6 มื้อก็เอาออกไปใส่บ่อดิน ลงใส่บ่อแยง
อ๋อ ครับ5-6 มื้อนะครับมันก็สิเอาไปใส่บ่อดินนะครับ
ใส่บ่อดิน
เดี๋ยวเราสินำไปเบิ่งบ่อดิน
ไปเบิ่งบ่อดิน
นำกันกับทพอีกนะครับ
บ่อผาแยงนี่ละ5 มื้อ 6 มื้อ
ตัวนี้เขาเอิ้นบ่อดินบ่พ่อ
ครับบ่อดิน
บ่อดิน
บ่อดินเท่า
ตัวนี้ไว้สำหรับฮวกหยังครับเนี่ย
สำหรับพวกที่พ่อเขาที่เอาออกจากบ่อสมนะเอามาลงนี้
อ๋อครับครับ ตัวนี้นะ
เอามาลงตัวนี้
ครับ
บัดนี้ลงนี้ได้ รวมทั้งมือเขาสม21 มื้อก็สอนลูกมันขายได้
ครับ อ๋อจับฮวกขายได้เลย
ครับ
ครับ
สอนพวกขาย
ก็บ่ได้ยากนะครับวิธีเนาะ
บ่มันก็บ่ได้ยาก
ครับบ่ได้ยากนะ
มันก็ใส่แยงล่างเอาล่างก็เที่ยวสองเที่ยวเขาก็ได้ข้อละแข้งพุ่น
อ๋อคอกละเข่งเลย
ครับ
ครับบัดนี้เพิ่นช่วงนี้ราคาดีบ่
120
อ๋อ120นะครับ
โลหนึ่ง120
ราคาส่ง120บาทนะครับ120บาทเท่าพ่อเพิ่นว่านะครับพิแต่ว่าบ่มีฮวกขายให้เขา
120 ราคาส่ง แมน
นะครับเราว่านะครับปีหนึ่งนี่เฮาสามารถเลี้ยงได้จักรุ่นครับพ่อ
หอยมาสมแต่เดือน มีนา
ครับ
เดือนมีนาเขาเริ่มต้นเฮาสมได้หลายกว่าอัน เดือนมกรานี่มันถือว่าท่านออกหลาย
อ๋อครับ
บัดนี้มีนานี่มันถือหวกมันถือออกหลายบัด
ครับแสดงว่าเฮาเฮ็ดนี่คือ เดือนละรุ่นเนาะพ่อเนาะ ได้บ่
10 มื้อ
10มื้อได้รุ่นหนึ่ง
10 มื้อเฮาสมเทื่อหนึ่ง
อ๋อ10มื้อเฮาผสมเทื่อหนึ่ง
10 มื้อเฮาสม
ครับครับเวลาขายนี่คือขายแต่ละคอกละคอกละคอกไล่ๆๆกันออกเลย
เฮาเอาลงเทื่อละเฮาสมเทื่อละเทื่อเฮาลงเทื่อละสามคอก
อ๋อครับ
นี่มันเขานี่มันเฮ็ดคอกมันหน่อยมันหัวกบบ่หลาย
อืม ครับครับตัวนี้ก็ยัง
คุปีผมเฮ็ดเต็ม
ครับ
ปีนี้มันกบบ่หลาย
ปีนี้กบบ่หลายพอแล้วก็เลยเฮ็ดซ้ำนี่นะครับซุปีนี่เต็มแปลงนี่นะครับ
เฮ็ดซ้ำนี่ ครับเต็มให้
เต็มแปลงนี่เลยนะครับ นี่คือ
ปีนี้มันกบบ่หลายกบแม่พันธุ์นี่เหลืออยู่100 กว่าโต
ครับ
100 กว่าโตก็ตายไปนำ
ครับ ครับตัวนี้เนี่ยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ก็ คือ บ่อดินนะครับสำหรับเลี้ยงฮวก21มื้อได้จับขายนะครับใช้ระยะเวลาบ่โดนนะครับพ่อเพิ่นว่า
21 มื้อ
ครับ21 มื้อ
ตั้งแต่นับแต่มื้อสม
นับแต่มื้อสมนะครับ
รวมทั้งมื้อสม21 มื้อ
นะครับนี่คือแปลงเนาะก็คือเลียนแบบธรรมศาสตร์ให้ได้มากที่สุดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลียนแบบธรรมศาสตร์ให้ได้มากที่สุดให้เป็นบ่อน้ำเฮาเอาน้ำจากไสครับปกติคันฝนบ่ตก
น้ำมันจะ น้ำบาดาล
น้ำบาดาลน้ำบาดาลก็บ่เป็นหยังบ่ครับ
ครับ บ่เป็นหยังแต่ว่าขน้ำสานี่ มันจะเกิดเชื้อมันมีเชื้อ ฮวกมันอยากตาย
อ๋อ แต่ว่าฮวกนี่เพิ่นมักน้ำบาดาล
ครับ
อืม
คันน้ำสานี่มันสิน้ำมาแต่ทางอื่นมาลงหั่นนะมันก็
อ๋ออาจสิมีอัน
มีน้ำยา
ยาฆ่าหญ้ายาหยังมานะครับมันก็เลย
ครับ มันก็ปนมานำ
ปะปนมานำเฮ็ดให้ฮวกตายนะครับบาดาลดีที่สุดนะครับบ่ได้พักบ่ครับพักน้ำบ่ปล่อยไว้จัก2-3มื้อจั่งเอาฮวกมาลงจั่งซี้
บ่แล้ว
เอาเลย
ว่าเสียลงมืออื่นนี่กับมือนี้ก็เอาน้ำเข้าแล้วก็เอาฮวกมาลง
โอ้เฮ็ดง่ายๆ
มันบ่ได้ยาก
เฮ็ดง่ายๆนะครับ มื้อนี้นะครับผมมา กับฝนก็เริ่มลงเม็ดแน่นะครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อาจจะบ่สวยงามปานใดในคลิปในหยังนะครับแต่ว่า ก็ขออภัยหลายๆนะครับเดี๋ยวผมสิให้พ่อเฒ่าพ่อเพิ่นฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องอยากเลี้ยงนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ คุณพ่อสมหมายนี่นะครับนอกจากเพิ่นสิเลี้ยงฮวกแล้วนะครับเพิ่นก็ยังเฮ็ดเป็น ใช้ชีวิตแบบเกษตรพอเพียงนะครับเป็นที่น่าชื่นชมเพิ่นนะครับทั้งมีทั้งหน่อไม้นะครับหลายๆแบบหลายๆพันธุ์นะครับแล้วก็ บักนาวนะครับบักนาวนี่เพิ่นปลูกหลายต้นนะครับจนว่าได้ขายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นปลูกแล้วก็มีแต่หน่วยดกๆนะครับต้นดกๆนะครับแล้วก็ยังมีเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับไก่พื้นบ้านไว้ถ้ากินนะครับไว้ถ้ากินเป็นอาหารนะครับ นี่คือชีวิตต้นแบบของคนอีหลีนะครับที่ว่าน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับสำหรับการใช้เศรษฐกิจ แบบพอเพียงแบบพื้นบ้านบ้านเฮานะครับแบบบ่ได้ใช้เงินเลยนะครับมีแต่ แทบสิว่าบ่มีรายจ่ายเลยในแต่ละมื้อนะครับเพราะว่าเพิ่นปลูกไว้กินเบิดทุกอย่างนะครับทั้งผักทั้งหญ้านะครับหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็น่าไปดูงานนะครับ มีหยังฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดบ่ครับ
บ่คันอยากมีผู้อยากต้องสนใจเลี้ยงก็มาเดี๋ยวสิบอกวิธีการเลี้ยง
ครับ ครับ ครับมาศึกษาดูงานอยู่นี่ได้นะครับ
ครับเดี๋ยวสิมา
ครับ
บอกวิธีเลี้ยง
ครับมาเป็น วิธีเลี้ยงเนาะบอก
บอกวิธีเลี้ยงวิธีรักษาน้ำมันเฮาเอาเฮ็ดจังได๋ว่า
บ่มีอุบ
บัดนี้เดือน ธันวา
ครับ
เฮาสิได้เอาเข้าง่ายได้บัดนี้ บ่ให้มันกินอาหารให้มันอดอาหาร
อ๋อ ครับ
บัดหานี่เฮากับเดือน มกราเฮาก็เริ่มเอาออกมาล้างน้ำ
ครับ อืม
มาแยกพอแยกพอพันธุ์แม่พันธุ์ออก
ครับครับ
เฮาที่ต้องพร้อมที่สมแล้วบัดนี้เดือน มกรา
ครับ
กุมภาเฮาก็เริ่มสมกุมภา
ครับครับ
กุมภาเฮาเริ่มสม
อ๋อ คือพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเรามีการเอาเขาง่ายพร้อม
ครับ
ครับเพราะว่า
มันจำศีลนะเขาเอิ้นกบจำศีล
ครับ แม่นเป็นช่วงฤดูจำศีลนะครับของกบ
ครับบ่เฮาต้องอดอาหารไว้
ครับ
ให้มันอดอาหาร
ครับ
เฮาเอาเขาเอาง่ายเฮาก็บ่ยากเฮาก็เอาเฟืองเอาหยังมากบมันก็หมุนเข้าไปในหันเองของมันแต่ว่าเฮาบ่ให้น้ำมัน
นั่น อ๋อมัน ครับ
เฮาบ่ให้น้ำ
ก็เบิ่งช่วงเดือนเนาะ
ครับ
ช่วงเดือนช่วง
เดือน มกราต้นเดือนหรือปลายเดือนเฮาก็เอาออก ไปใส่คอก แยกคอกบัดนี้
ครับ
เอาแยกตัวผู้ตัวแม่ออกบัดนี้บ่ให้มันอยู่นำกัน
ครับ ครับ
เขาก็ให้เริ่มให้อาหารมัน
ครับ คัน
มกรา
ครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจวิธีเลี้ยงวิธีหยังอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับมาเบิ่งนี่ซะก่อนเดี๋ยวสิให้ลูกมันไปเลี้ยงไว้ซะก่อน
อ๋อให้ลูกไปเลี้ยงไว้ซะก่อน
ให้ลูกไปเลี้ยงเป็นซะก่อน
ครับก็คือพร้อมผสมอีกเทื่อก็คือว่าปีหน้าเนาะ
ครับเอาไว้เฮาไปเลี้ยงไว้ปีหน้ามาเฮาไปเลี้ยงไว้บัดนี้ต้นปีหน้าอีกปี4ไอ้64
ปีหน้า
65เฮาก็เริ่มสมได้
ครับ เริ่มสมได้นะครับ
นี่มันก็ปีละเทื่อมันสม
ครับ ครับ
ปีหนึ่งเฮาก็เอาออกมาบัดนี้สมแต่ว่าเฮา สม10มื้อ
ครับ
เฮาสมเทื่อ
อ๋อให้เว้นระยะ คือ10มื้อจังสมได้เทื่อหนึ่ง
ครับ
มันจังสิสมบูรณ์
10มื้อ
ครับ
เอาเข้าสมเทื่อหนึ่ง
ครับ10มื้อเอาเข้าสมเทื่อหนึ่ง
แต่ว่าผมเฮ็ดสองคอกสองคอกเพราะหยังเพราะว่ากบมันหลายก็เฮาก็สมหมุนเวียนกันนะ
อ๋อครับครับ
เฮ็ดนี่ก็เลยปีนี้มันบ่มีกบหลายก็เลยเอามาเป็นไว้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ ครับ กับบ่ยากเนาะ
บ่ยาก
บ่ยากบ่ยากครับ
สมเฮาก็จับเขายามมื้อเช้านี่โอ้ยามมื้อแลงเขาจับเขา
ครับ
ยามมื้อเช้าเขาก็จับออกแยกบัดนี้มันก็สิออกไข่ออกไข่แล้วเฮาก็
ครับ
สวยๆนะมันก็ ออกเป็นโตหวก
อืม
มันบ่ได้ว่าโดนเลย
ภายในมื้อเดียวเนาะ
ในมือเดียว
ภายในมื้อเดียวนี่เราสิเห็นตัวหวกเลย
เห็นโตหวก
ครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงแบบ
คืนเดียวเฮาก็ มื้อเดียวเฮาก็ได้หวกแล้ว
ครับครับครับวิธีการเลี้ยงหวกนะครับ
สาม สองมื้อสามมื้อเฮาก็ให้อาหาร ตัวอ่อนมันให้อาหารอ่อน
ครับ ครับ
สองสามมื้อเฮาให้อาหารอ่อนบัดจังสี่มื้อเฮาให้อาหารเม็ดลอยบัดนี้
ครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆคร่าวๆก่อนนะครับ
มันบ่ได้
ครับครับ คัน
เลี้ยงยาก
ครับ
เลี้ยง
ครับ
ง่ายๆเลี้ยงกบแต่ว่า
ครับ
เฮาการรักษาเฮาเนี่ยล่ะมันหนึ่งนก กับงูบ่ให้มันอย่าให้มันเข้าไปหามัน
อืม ครับ ก็มีศัตรูของกบก็คือนกกับงู
มีนกกระปูแต่มันหลายมันอยู่ใกล้ป่า
ครับ ครับ
อยู่กลางเดือนกับอีกา
ครับ
นกเอี้ยงบัดนี้คันอยู่กลางเดือน
ครับ ครับ ครับ
มันบ่
มีเบอร์โทรติดต่อบ่คันพี่น้องเพิ่นอยากโทรมาถาม
ก็มีอยู่เบอร์โทรผมก็
ครับครับ ครับ บอกเลยครับ
062
ครับ
857
ครับ
4302
4302นี่เบอร์โทรพ่อใหญ่
พอสมหมายเขาแก้ว
พ่อสมหมายเขาแก้วนะครับ ผู้ใดอยากฮู้อยากหยังนะครับอยากเบิ่งงานก็เชิญได้เลยนะครับ มื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทพสมหมายนะครับ มาออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับได้รับรู้ความรู้นะครับในการเลี้ยงฮวกนะครับ
เขาขายหวกเขาสิเลี้ยงโตขายโตก็ได้เขา
ครับ ครับเลี้ยงฮวกเลี้ยงเป็นโตก็ได้นะครับพ่อใหญ่สมหมายเพิ่นก็ให้
โตเขาก็ขาย
ครับ
ตัวซ้ำนิ้วมือนี่เขาขายตัวละบาท
ครับแม่นแม่นครับ
เขาขายตัวละบาทกันเขาขายตัวเอาไปพวกเขาเลี้ยงต่อนะ
แม่นครับ ครับครับ
คันพวกบีบขี้มันเขาก็ขายหวกวันนี้
ครับแม่นครับ
พวกเขาเลี้ยงโตเขาสิซื้อเอาพวกมันตัดหางแล้ว
ครับ
ตัวละบาทเนาะขายให้เขา
ครับ ครับ นะครับมื้อนี้นะครับผมก็ขอ จบคลิปนะครับการเลี้ยงฮวกเลี้ยงกบนะครับโอกาสหน้าอาจจะได้มาเยี่ยมเพิ่นใหม่นะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่ทันรู้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับโอกาสหน้าอาจจะมาแวะเยี่ยมเพิ่นใหม่นะครับมื้อนี้ผมบ่าวรุทธ สีเกดก็ขอลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี